ใหม่ Top Up คู่หูตัวใหม่ เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมเพียงแค่น้องๆเติมเพชรครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมก็ได้ทั้ง สาม ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับน้องๆกดเข้าไปเลย ก็โอเคครับน้องๆสำหรับรายละเอียดกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือ Top Up นะครับผมก็เติมเพชรครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมน้องๆก็จะได้ตัวละครใหม่ไม่ใช่ตัวละครใหม่ดิเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่เออนี่ นี่คือสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมเป็นคล้ายๆแบบ หนูกระต่ายหนู <laughs> หนูหรือกระต่ายวะ เออสัตว์เลี้ยงใหม่นี่นี่น่ารักมากเลย ตาข้างซ้ายมีแผลด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ฮ็อปนี่ แผลเป็นบนตาซ้ายคืออดีตที่ไม่อาจลืมนี่เดี๋ยวเราไปดูเอ่อทางด้านของ อ่าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรดีกว่าได้อะไรบ้าง เป็นทางด้านของ skin นะครับผมนี่ skin เจ้าหน้าที่ฮ็อปนะครับเป็น skin โอ้โหสีแบ๊วเกิน <laughs> มาสนุกด้วยกันเถอะนะครับผมสามารถสวมใส่ได้เมื่อคุณมีคู่หูนะครับผมตัวนี้นะเป็น
Okay.
skin นะตัวนี้นะ เติมที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับสำหรับ skin นะครับ แล้วก็ทางด้านของสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้นี่ skin เหมือนกันนะครับผมเกียร์ระดับสูงนะครับผมนี่ skin แบบเท่มีเอฟเฟกต์เยอะกว่านะครับตรงนี้นะดูที่มือนะครับเห็นไหม เป็นแครอทนะครับแครอทจะออกมาแบบนี้เป็นเจ้ากระต่ายน่ารักมากเลย อ่าแบบนี้เลยนะครับนี่คือสองเก้าเก้านะครับน้องๆไปะ ปึ๊บเดี๋ยวเราไปเติมเพชรกันก่อนนะครับผมแล้วไปดูความสามารถของเจ้าหน้าที่ฮ็อปหรือว่ากระต่ายน้อยนั่นเองนะครับน้องโอเคเพชรเข้าแล้วนะครับผมก็กดตกลงไปนะครับ
Okay.
แล้วก็กดไปที่หน้าเติมเงินนะครับผม นี่ก็กดรับให้หมดเลยนะฮะ นี่ลุงก็จะใส่ทางด้านของ skin ใหม่นะตัวนี้ skin ตัวนี้มันแบ๊วเกินนะ <laughs> ไม่ใส่ใส่ skin ตัวนี้นะครับผมนี่ สวมใส่เข้าไปนะครับ นี่โอ้โห คู่หูใหม่มาแล้วครับผมกระต่ายน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเจ้าหน้าที่ฮ็อปกันนะครับว่ามีความสามารถอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ต้องตั้งชื่อนะลุงใช้ชื่อนี้ไปเลย ปะเดี๋ยวขออนุญาตอัพเลเวลให้เต็มไปหมดเลยนะครับน้องๆนี่กินกินแครอท นี่เรียบร้อยตัวเต็มวัยแล้วพอเราอัพตัวเต็มวัยเสร็จแล้วเราก็จะได้ทางด้านของ ท่าทางมานะครับแบบนี้นะนี่เย่แล้วก็ตรงนี้มาเล่นกันเถอะนะครับผม ส่วน skin นี่ก็จะมีตามนี้เลย skin ดั้งเดิมนี่ skin เติมสายเติมนี่ ลุงใช้ตัวนี้อยู่นะแล้วก็ไปดูความสามารถกันนะครับผมที่เลเวลตันนะครับน้องๆอ่ะเมื่อวงบีบผู้เล่นจะได้รับ อี พี ห้าสิบหน่วยนะครับน้องๆ อี พี ห้าสิบหน่วยโอ้โหถือว่าเยอะนะครับผม อี พี ห้าสิบหน่วยนะแค่วงบีบนะ แต่ไม่รู้ว่าจะ cooldown ยังไงนะเพราะมันไม่มีบอกด้วยว่ามี cooldown หรือเปล่าหรือว่าได้ตลอด เดี๋ยวลุงจะต้องทำการรีวิวให้น้องดูแล้วแหละว่า skin นี้จะดีหรือเปล่าแต่รับรองเลยได้ว่าถ้า combo กับทางด้านของตัวละครเค skin ตัวนี้จะโกงมากๆเลยนะครับผมนี่ ไม่รู้ว่ามันจะเอ่อมันจะทับกันได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า K ก็ได้ทางด้านของ อี พี เนาะ อี พี กับ เอช พี แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับผมจะเป็น skill ที่โกงมากๆนะครับผมถ้ารวมกับตัวละคร K นะครับน้องๆอ๋อโกงมากๆเลยเดี๋ยวลุงจะมาทำการรีวิวให้ดูนะสำหรับตัวละครใหม่เอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมน้องๆต้องขอโทษด้วยที่พูดผิดนะฮะอ่ะ ก็โอเคครับน้องๆสัตว์เลี้ยงใหม่ก็เติมเพชรสองเก้าเก้านะครับผมก็ได้รับเลยรับรองว่าโกงแน่นอนนะครับสำหรับสายนอกวงนะครับผมตัวดันหมอกนะครับผมรับรองว่าโกงแน่ๆถ้า combo กับตัวละคร K นะครับผมน้องๆเดี๋ยวลุงจะมาทำการรีวิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงใหม่หรือว่าคู่หูใหม่นั่นเองนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้มีแจกไหมก็มีแจกเหมือนเดิมนะครับผมเพียงน้องเม้น ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็กดติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมครบห้าร้อยวิวก็สุ่มแจกหนึ่งรางวัลนะครับสามร้อยเพชรแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่รับไปเลยทันทีนะครับผมน้องๆก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะมาทำการรีวิวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมที่ combo กับตัวละคร K นะครับผมมาดูกันว่า patch นี้นอกวงจะโกงขนาดไหนนะครับผมเพราะว่ามีคู่หูสุดโกงใหม่มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ